ลาดนัดโคกระเบือพี่น้องทั้งอันบ้านหลักเจ็ด
มันเหียเนี่ยนี่ใกล้
บ่
เชี่ยว
อำเภอ
สามพัน
พันหน้าพี่น้อง ควายหลายด้วยมัน พระเจ้าต่อรองกันอยู่
ได้
เท่าใดแล้วเพิ่นว่า เท่าใดเลย ของเจ้าบ่
บ่ของขวัญ
โอ้ของห่างขวัญ
ตัวจะขายสองตัวมันมัน
สามสิบ
ตัวใด
สองตัวเลยบ่ สามสิบ
สามสิบอะไรเพิ่นถาม
สามสิบสอง
ตัวสามหมื่นสองพันสองตัว
ตัวนี้มันให้สิบสอง
สามหมื่นสอง
ยาวเนี่ย
เพิ่นให้เท่าใดเลย
สิบสามกับสิบเก้า
สิบสามก็สิบเก้า
สามพันสิบเก้า
ลูกมันขายได้เท่าไหร่
เอาตัวเดียวเลยล่ะ
ลูกมันเท่าไหร่
ตัวเดียวเท่าไหร่ขวัญ
สามพันห้าเลย
เก้าพัน
สิบสองเลยป่ะ
ซื้อซื้อ
สิบสองไป
ขวัญตัวเดียวจังบาท
สิบสามห้าร้อย
สิบสอง
ลูกเจ้าเอาเท่าไหร่ตัวเดียวจังบาท
สองพันห้าไป
บ่บ่
ลูกเจ้าเอาเท่าไหร่
นี่นะ
สองพันห้าสามพันก็ซื้อรถแล้ว
ตัวเดียว
นี่ลูกเดี๋ยวข่อย
อ่าเอาเอา
เพิ่นเอาลูกก่อนเอาไหม
ได้ยังวะ
สองพันห้า
สองพันห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เอาสามพันห้า
สองพันห้า
ข่อยจะ
มันให้ขายดีแล้ว
ดีแล้วขายรถติ เพิ่นให้ดีแล้วขายรถแล้วซั่น
ขายอยู่แต่ว่า
เพิ่นให้สองพันห้าแล้วลูกมัน แม่มันให้เจ็ดพัน
เอาเอาเจ็ดพันหาเอา
ไม่
เอาเอากับปืนให้ใช้กันเอาเจ็ดพันหา
โอ้ยสองพันห้า
สองพันห้ากับสามพันห้า
เชียวเชียวอยู่ไม่ถูก
เป็นแม่ลูกเขาเจ้ายังต่อกันอยู่พี่น้อง
โอ้ย
แม่นได้ห้องสิบเจ็ดบ่
อะไร
เขาจะได้สิบเจ็ดบ่
เก้าพันอะไร
ลูกมันจะได้สามพันห้าพอดีลูกมัน คือให้อีก เป็นเศร้าเจ็ดแล้วสองพันเจ็ดแล้ว
เอาตัวนี้มาดิ หกห้าร้อย
ต่อราคากันอยู่พี่น้อง มันหยังเหรอ งัวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่ล่ะ
มาแล้วเจ้าได้ขายเดี๋ยวแล้ว
เท่าไหร่ล่ะห่างล้าน
อาจารย์ลูกศิษย์ขอนกเจ้าล่ะ
บ่บ่บ่
โอ้
บ่ได้
สร้างเวียมาเลยติแม่บอกใหญ่จักบาทละนี่
สี่สิบเอ็ดห้าร้อยครับ
โอ้ตัวเดียวนี่บ่
ครับลูกน้อย
โอ้ลูกความมีลูกความ
ต้องห่างสุดยังได้สี่สิบสองนะครับพากันอยู่
โอ้เพิ่นจะได้สี่สิบสอง
เมียนน้อง
ผู้ให้ให้สี่สิบเอ็ดห้าร้อยแล้ว
หน่อยก็แรกได้หน่อย
นั่นบ่ลูกเพิ่นน่ะบ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวพูดโอ้ลูกเพิ่นหนามุกมุกพี่น้องพูดลูกเพิ่นตัวนั้น
ลูกมันมาใส่เนี่ยเป็นไทยเนี่ย
เออมาเทียมลูกมันเนี่ย
ตัวละสามแสนตะกี้เนาะขายสี่หมื่น
โอ้สามแสนมาสันตะกอนเลย เนาะ งามเด้อไปคัดสีสีวิวันออกนี่
บ่บ่อันอยู่น้ำไม้ตัดสลูรถ
อ่า
ผมบ่ขายขาย
สี่หมื่นสอง
บ่มักเลขสองจะไหน
สี่หมื่นสองห้าร้อย
โอ้ยข่อยยังบ่มักเนี่ย
โอ้ลูกมันงามอยู่ดิ
ไปแล้วอาจารย์
ลูกมันไม่พูดอ่ะ
เดี๋ยวใส่เบียร์สองป๋องสี่หมื่นสองอ่ะ
สี่หมื่น
ลูกมันแยกได้บ่ไอ้ลูกมันแยกได้บ่เนี่ยแยกได้บ่ลูกมันเนี่ย
สี่หมื่นสองแถมเบียร์สองป๋อง
แยกได้บ่พี่
ค่ากันอยู่จักบาทละนี่
ต่อสองตัว
ห้าร้อยหนึ่ง คนละเครื่องบ่ได้สองร้อยห้าสิบบ่ได้บ่
บ่บ่บ่สูเด้
บ่สู้บ่
ครับบ่สู
โอ้ บ่สู้อาจารย์เนาะ บ่กล้าสู้อาจารย์
ว่าอาจารย์ ซื้อมาห้องกันแล้ววะ
โอ้ตาหลังมันบักใหญ่ยังเด้
บ่มันน่ะหลังแอนหน่อย
สี่หมื่นสองมองขายเลยเด้ นี่ ตาดหลังมันแอนบ่ โอ้ดอกบ่หางดอกบ่
หางดอก ถ้าหางดอกลดอีกสองร้อย
เออ ผมมอนอยู่
หางบ่ดอกแต่ว่าหางขาวซื่อๆว่าซั่น <laughs> สี่หมื่นสองพันพี่น้อง เอาไหมเอาไหมเอากันไหมไม่แล้วไหม อย่าฆ่ากันดิ ด้ามสองร้อยนี่ ลูกลูกแม่ยังดีคุณตัว โอ้แม่บอกไงพี่น้องว่าเงินควายเงินแสนเขาเจ้า
อาจารย์อาจารย์
ลูกมันก็งามอยู่
อาจารย์
มันเป็นลูกแรกบ่นี่
ที่แม่เหรอมั้ง
เนาะวงส่งลูกแรกละ
อาจารย์เขาซื้อมาที่แรกสามแสนกว่า
สามแสนพุ่นอ่ะ
เขาอันนั้น
เขาเจ้าซื้อมาสามแสนพุ่นเพิ่นว่า
พวกไปตัวไปขายสี่แสน
ขายสี่หมื่นสองครับ
อ๋อเขาจะไปขายสี่
เพิ่นว่าจะขายสี่หมื่นสองเพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้องเพิ่นต่อรองกันอยู่ปล่อยเพิ่นต่อก่อนก่อนโอ้จักบาทละนั่น จักบาทนี่ สามพันห้าว่าสั่นโอ้มุกมุกเลย สามพันห้าร้อยพี่น้อง โอ้ยสามพันห้าร้อยเพิ่นว่า ห้องเบ้ๆอยู่โอ้จักบาทละนี่
โอ้ยขายเจ็ดพันห้า
โอ้เจ็ดพันห้าร้อย นี่พี่น้อง ไปเถือกตัวละเนาะ เจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องบาทละ สองพันเจ็ดร้อย นี่ โอ้ เมียไปเวียด ซื้อไทยซีเวียดไว้พี่น้อง เวียดว่าเอาลูกเอาแต่แม่ เวียดจะได้ว่าเอาลูกไปเอาแต่แม่จะได้เวียดก็ได้ โน่นี่พี่น้อง แต่ว่ามุกดีด้วยแหละเนาะ เอาวันจักบาทละนั่น เออ ตัวเดียวโอ้ สองอุ้ยตายตายสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนี่พี่น้อง ไปเวียดนามแล้วนี่ เวียดเอาเบิดละพี่น้องไป ไปอ้วนๆเวียดนามเพิ่นมักแบบนี้ล่ะ จักมันโตจักบาทเขาเจ้าซื้อกันเขาเจ้าไปขึ้นรถพูดรถจะจอดอยู่พุ่น ตัว ตัวไม่บ่ หรือตัวเก่า เขาเจ้าเขามาใหม่บ่ ตัวเก่านั่นบ่ โอ้ โอ้ยตัวไหมตัวมันแม่นบ่
ตัวผูกอยู่หัน
ตัวไม้ตัวไม้
ตัวไหม
กี้นี่
ตัวเก่ามันไปใช่ล่ะขายเหรอ
ไปแล้วคุณรถคุณ
โอ้ไปเวียดแล้วอันนี้มาใหม่ตัวนี้ เท่าไหร่ล่ะ
พ่อจะรอดไหมป้า เอาเสียพัน
หมื่นสาม
สามหมื่นสาม
โอ้สามหมื่นสาม จักแล้วสามนึกว่ามันสามสามอยู่ สามหมื่นสามสามสามตัวนี่บ่
ความลูกนี่มันจังไหนลูก
สามตัวนี่บ่
วันนี้สองตัว
โอ้สองมาแม่นสาม
ลูกน้อยๆนะ
บ่นึกว่าตัวนั้นพร้อมสามหมื่นสามมาแม่นเนาะ
แมนพุ่งไง
ร้อยสี่สิบ
จอยจอย
จ้อยกับจ้อยกับดอติ โอ้
ได้หัวกับพ่อ
มันเท่าเราไปเลยท่านได้เท่าหรอกวะ
พ่อซื้อสามหมื่นพันหนึ่งล่ะ
บ่ ผมเกือบบ่มีแล้วเนาะ
ผมก็มีแล้ว
สามหมื่นสามบ่ติ ราคายังต่อได้หลายอีกอยู่
ต่อได้นิดนิด
ยังนิดๆอีก บ่ต่อบ่ได้หลาย ต่อนิดของเวียดร้อน เพิ่นเพิ่นยังจับเสียกอยู่ไหม ให้เพิ่นสานั่น เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
อ๋อที่ไป สองพัน
สองพัน
อ๋อแปดพันหนึ่ง
สิบแปดบ่ หรือสับโอ้สองแปดนึกว่าสิบแปด
ไปไปแปดพันแล้ว
โอ้ไหนแปดพันเลยได้เหรอ
ไปของขวัญปีใหม่
อืมของขวัญปีใหม่มาสั่น
ไปเลี้ยงได้นี่
ให้มาลายเลย
ซื้อไปเลี้ยงได้นี่
สองแม่ลูกเพิ่นจะได้สามหมื่นสามเพิ่นให้แปดพัน
ซื้อไปเลี้ยงได้นี่
แต่ว่าสองพันขายได้เนาะ
สองพันขาย
สองพันนี่ขายเลยแล้วว่ะ เขาเจ้าต่อราคากันอยู่พี่น้อง พอพันนี่ก็ไปเวียดนามพุ่น ฮอดสามหมื่นบ่นี่ พุทธยง โอ้ตัวแม่ตัวบ่มันตัวผู้เนาะแน่มึงหน้าเถิกบาดนี่เป็นตัวแม่ โอ้โค้งดีเนาะ สองหมื่นกว่าบ่ โอ้นี่สองหมื่นเด้พี่น้อง เอาขั้วเครื่องมาใส่ท้ายบาดนี่ เอาคืนมาเบิดบ่เอามาบ่เบิด ยังลังมาอีกอยู่ ต้อง ฮอดสามหมื่นเด้เนาะ โอ้มันใหญ่ใหญ่พี่น้อง ไปขึ้นรถ สามหมื่นสามหมื่นกว่า มีตัวบกไง หลายไปไหนราคาเพิ่น
มองขายหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดพัน
ครับ
สองตัวด้วยพี่น้องด้วยหมื่นเจ็ด ลูกเถิกเนาะ ลูกตัวผู้ลูกแรกบ่
ลูกสองลูกสอง
โอ้ลูกตัวที่สอง ความสูงก็ร้อยเศร้าหาสามสิบพุ่นเนาะ
สามสิบ
เนาะ ราราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
หมื่นเจ็ดพัน
ราคาห้องต่อได้อีกอยู่ เบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
สามห้าแปดหนึ่ง
สามห้าแปดหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาไวๆเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรี
ห้าสิบโลส่งให้ฟรีฮอดหมื่นบ่นี่ สองตัวนี่บ่ โอ้บ่แม่นตัวละหมื่นเพิ่นว่า มาทางนี้ ค่อยแม่ตัวนี้แม่ อยากสิบสองบ่ โอ้
สิบสองคนว่า
อยากสิบสองแม่มันอยากเท่าไหร่สั่นแม่มันน่ะ โอ้แม่อยากเท่าสามลูกอยากสิบสอง โอ้นี่พี่น้อง ไปคือรถอีหลามเมื่อ สิบสองมาสั่นเพิ่นอยากแม่น่ะอยากเท่าสาม แม่ลูกก็สิเป็นเท่าหานี่ตัวเนาะ ไปขึ้นไป สิบสามมาที
สิบสามห้าร้อยครับ
ราคาห้องหรือราคาขาย
ราคาขายเนี่ย
ขายเลยแมันบ่
เออ
บ่ให้ต่อ
ไม่เพราะว่ามันอันนั้นเนี่ยมันมามันมาสิบสามแล้ว
มาสิบสามแล้วเสี่ยวห้าร้อยกำไรนั่น
เดี๋ยวห้าร้อยบ่อะไร
เพิ่นว่ามาสิบสามแล้วว่าซั่น อืม ของห่างท้อง ทองคำล่ำสิ่ง
ครับผม
ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สี่สองแปดสองครับ
สี่สองแปดสอง
ครับ
ซื้อแล้วแถมบ่งัวหน่อยนั่น
ไว้แถมแล้วสื่อตืม
โอ้ซื้อเติมยังไง
ครับ
นี่ของหอยไผ่ เป็นควายแม่ลูกเนาะ แม่ลูกพี่น้อง ลูกแม่หรือลูกเถิกล่ะ ลูกแม่ย่างดีตัวนี้แม่ ปล่อยลูกสองหรือลูกสามฮะ ปล่อยลูกสองราราคาหลายไปเลยนี่
สิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนี่พี่น้อง แม่ลูกเลือดสองตัว เป็นควายบ้านมันบ้านเท่านี้ละ สิบเจ็ดห้าร้อยเนาะราคาห้องต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเขาศูนย์อย่างเนาะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่ทางว่านอนพี่น้องเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเจียงไปลายแล้วว่าเหลือแต่แต่ซุ้งงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงบ่ค่อยได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นไปพ่อก็อยู่ตลาดบ้านป่าโหลพี่น้อง บ้านป่าโหลคือเก่าแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้สรุปแล้วขายดีพี่น้อง ราคางัวก็ดีได้มื้อนี้ขายดีเป็นตาหนาย งัวเนื้อขายเกลี้ยงตลาดเลยข้าวเดียวบ่พอชั่วโมง แต่ว่างัวเนื้อยังอันงัวงัวงัวเนื้อขายดีงัวเลี้ยงยังคือเก่า คนบ่ค่อยซื้อเลี้ยงพี่น้องเอาขอบคุณหลายอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยไปละพี่น้อง